Leroy จอมวายร้ายโคลนนิ่ง พลังทำลายล้างทวีคูณ Leroy หรือที่รู้จักกันในชื่อสัตว์ทดลอง 629 ปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์ตอนพิเศษ Leroy and Stitch และ comic Stitch and the Samurai เขาเป็นสัตว์ทดลองตัวสุดท้ายที่จุมบ้าสร้างขึ้น ภายใต้การสนับสนุนทางการเงินของดรแฮมสเตอร์วิลผู้ถูกออกแบบมาให้มีพลังทั้งหมดของสติชพร้อมด้วยพละกำลังและความเร็วที่เพิ่มขึ้น Leroy มีรูปร่างเหมือนกับสติชที่มีขนสีแดงหยาบรวมถึงพลังและความสามารถเหมือนกันทุกประการ แต่มีพละกำลังและความเร็วที่เหนือกว่า เขาสามารถม้วนตัวเป็นลูกบอลและกลิ้งด้วยความเร็วสูงมาก สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับทุกสิ่งที่เขาชน โดยปกติเขาจะเน้นการโจมตีทางกายภาพ แต่ก็สามารถใช้ปืนพลาสมาได้ นอกจากนี้เขายังมีความสามารถในการปลอมตัวเป็นสติชโดยการเปลี่ยนสีขนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน ยิ่งไปกว่านั้น Leroy ยังไม่ได้รับผลกระทบจากพลังของสัตว์ทดลองบางตัว เนื่องจากเขาถูกสร้างขึ้นหลังจากแองเจิลเพลงของเธอจึงไม่มีผลต่อเขา และไม่สามารถเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นคนดีได้ Leroy เป็นหนึ่งในสัตว์ทดลองไม่กี่ตัวที่มีนิสัยชั่วร้าย หยิ่งยโสและโหดเหี้ยม ซึ่งถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นผู้บังคับใช้ของแฮมสเตอร์วิลดังนั้นเขาจึงเชื่อฟังนักวิทยาศาสตร์ชั่วร้ายโดยไม่มีข้อสงสัย และไม่เคยพยายามทรยศเขาเลย เรียกได้ว่าเป็นด้านตรงข้ามของสติชอย่างแท้จริง แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่สติชอาจเป็น หากไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจากความรักและโอฮาน่านั่นเอง